เรื่อง โลกของสัตว์ร้ายที่กลายร่างเป็นหนุ่มหล่อ เตือนภัยระดับสีส้มสำหรับพายุฝนฟ้าคะนองในเมืองของคืนนี้ ฉันชื่อหลิงซวน เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง อายุ ยี่สิบ ปี ในที่สุดก็ได้งานจนได้ วันนี้ฉันจะพักผ่อนหลังจากที่ทำงานล่วงเวลา ฉันไปอาบน้ำดีกว่า สบายจัง ง่วงนอน เธอไม่รู้เลยว่าชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไป ฮะ ฟ้าร้อง ทำไม ทำไมฉันเกาะขอบอ่างไม่ได้ นี่ นี่มันอะไรกัน นี่ฉันฝันไปงั้นเหรอ อะอะเจ็บ ฉันไม่ได้ฝันอยู่นี่ หนาวมาก เมื่อคนอื่นข้ามมาด้วยอาวุธวิเศษหรืออุปกรณ์ที่ทันสมัย แต่ฉันต้องแต่งตัวเปลือยแบบนี้ เฮ้ย นั่นมันเสียงอะไร มันเป็นสัตว์ร้ายหรือเปล่า ถ้ามันเป็นสัตว์ร้ายจริงๆ ฉันไม่อยากจะเจอมัน <laughs> บางทีฉันน่าจะนอนลงไปในน้ำ แล้วตื่นขึ้นมาอีกทีอาจจะอยู่ในอ่างแล้วก็ได้ เอ๊ะ หืม พระเจ้า ได้โปรดให้ฉันกลับไป เอ๊ะ นั่นมันอะไร ใครกัน ไม่ใช่ของฉันนี่ ขาของเขาดูแข็งแรงมาก และ ฮะ มันใหญ่มากอ้าย ฮะ ผู้ชายคนนี้มาจากไหน ฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงตัวเล็กที่สวยงามและน่ารักขนาดนี้มาก่อนเลย คุณหนีมาจากเผ่าไหน คุณปล่อยฉันไปนะ หรือ หรือว่าขาที่ฉันเห็นใต้น้ำของผู้ชายคนนี้ อ้า นี่มันอะไรกัน นี่คุณปล่อยฉันนะ ถ้าคุณไม่ปล่อยฉันจะแจ้งตำรวจ ไอ้โรคจิตไปใส่เสื้อผ้าซะ อย่าขยับ ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายคุณ คุณไม่มีเสื้อผ้าแม้แต่น้อย ใครจะไปเชื่อคุณ ทำไมสาวน้อยคนนี้ถึงร้องไห้ ฉันจะไม่ทำอะไรคุณ ตราบใดที่คุณสัญญาว่าจะไม่วิ่งหนี งั้นก็ปล่อยฉันลงสิ ตกลง อ้าย คุณว่ายน้ำช้าเกินไป ไม่ว่าคุณจะว่ายไปที่ไหน ผมก็ตามคุณได้ทัน นี่คุณไม่อายบ้างหรอที่เปลือยกายแบบเนี้ย ไปแต่งตัวก่อนไหม ก็ฉันกำลังอาบน้ำอยู่ ก็เลยต้องแก้ผ้าสิ คุณก็แก้ผ้าอยู่ด้วยนี่ เฮ้ย ฉันเถียงเขาไม่ออกเลย เขาพูดถูก ต่อให้คุณให้ฉันสวมเสื้อผ้า อะ นั่นมันเสื้อผ้านี่ นี่มันผ้าคุณหนู นี่มันอะไรกัน พระเจ้า ฉัน ฉันเชื่อเลยว่าคุณใจร้ายมาก อะ คุณผู้หญิงตัวน้อย สัตว์ร้ายตัวผู้ของคุณอยู่ที่ไหน ผู้หญิงอะไร ตัวผู้อะไร ฉันเป็นผู้ชาย คุณเป็นผู้หญิง เราอาจจะเป็นหุ้นส่วนกันได้นะ และจะไม่มีใครทำร้ายคุณได้ ไม่นะ นี่ฉันข้ามมาที่โลกไหนกัน แล้วคุณเป็นสัตว์ประเภทไหน ผมชื่อไปตี้ เสือ คุณผู้หญิง ถ้านี่คือฝันร้ายของฉัน ก็ให้ฉันตื่นเร็วๆ ระบบเปิด ยืนยันตัวตน หลินซวน เริ่มเชื่อมต่อข้อมูล การเชื่อมต่อข้อมูลสำเร็จ และระบบจะเริ่มทำงานอย่างสมบูรณ์ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ สี่สามแปด ระบบอะไรกัน ลมพัดเหรอ อืม นุ่มจัง ผ้าห่มเหรอ คุณตื่นแล้วเหรอ ฮะ ผ้าห่มกำลังพูด ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผ้าห่ม มันคือขนเสือ กอดฉันไว้นะ ระวังจะหล่น คุณรู้สึกยังไงบ้าง ถามได้ ก็หนาวนะสิ ฉันไม่ได้ใส่อะไรเลย แล้วก็ถูกลมภูเขาพัดอยู่ อะ คุณรออยู่ตรงนี้ก่อน นั้นคุณจะไปทำอะไร อ่ะ นี่สำหรับคุณ รอฉันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันกลับมา เขาจะทำอะไร เป้าหมายของเขาคือหมูป่านั่น ฮะ แรงกัดของเขา น่ากลัวมาก เขาจะกินมันงั้นเหรอ ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว คุณกระโดดลงมาได้แล้ว เฮ้ย ให้ฉันกระโดดลงไปนี่นะ ไม่ใช่เรื่องตลกนะ ความสูงตั้งเกือบสี่เมตร ถ้าฉันกระโดดลงไป มีหวังตกลงไปตายแน่ ผู้หญิงคนนี้กลัวงั้นหรอ ฉันต้องดูแลผู้หญิงตัวเล็กที่อ่อนแอคนนี้ ฉันว่าฉันต้องพาเธอลงเองซะแล้ว ส่งมีดมาให้ฉัน เร็วมาก หมูป่าตัวใหญ่ขนาดนี้ เขาหั่นเป็นชิ้นๆได้ทันที มันจะช่วยป้องกันคุณจากความหนาวเย็นได้ ระบบเปิด เสียงอะไร รับทักษะหมูป่าเพื่อกระตุ้นภารกิจมือใหม่ ฮะ ให้เจ้าบ้านเก็บหนังสัตว์สามอัน หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจจะมีของขวัญสำหรับมือใหม่ ชุดของขวัญงั้นหรอ นี่มันคืออะไร มีอะไรผิดปกติงั้นหรอ ขอบคุณนะ อ่า น่ารักจัง เมื่อฉันไปถึงเผ่าหมาป่า ฉันจะซื้อเสื้อผ้าให้คุณใหม่นะ เผ่าหมาป่า มันเป็นที่อยู่ของหมาป่า อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ฉันมักจะไปที่นั่นเพื่อแลกเปลี่ยน หรือซื้อของกับพวกเขาเมื่อฉันต้องการ ฟังดูเหมือนจะเป็นหมู่บ้านเลย หมู่บ้านเหรอ ฉันเคยได้ยินแต่ชนเผ่า และเมือง เมืองเหรอ ที่นั่นมีมนุษย์อยู่ไหม มนุษย์เหรอ ฉันไม่เคยเห็นว่าที่นั่นจะมีมนุษย์อยู่นะ พวกมันทรงพลังและดุร้ายมาก ไว้ฉันจะให้คุณดูทีหลังหากคุณสนใจ ไม่มีมนุษย์เลยเหรอ คุณกินเนื้อสัตว์ไหม อะ อ่ะอ่ะฉันไม่กิน ถ้าคุณไม่กิน คุณก็จะไม่มีเรี่ยวแรงนะ ไม่ ฉันกินไม่ได้ ถ้างั้นคุณรอฉันเดี๋ยวนะ ไม่กี่นาทีต่อมา อันนี้กินได้ไหม อืม มันเปรี้ยวๆหวานๆ ขอบคุณนะ กินได้เฉพาะผลไม้ คุณเป็นออกมังสวิรัติหรอ อะไรนะ กระต่าย กวาง ฉันไม่เปลี่ยนใจหรอกพี่ชาย <laughs> ฉันก็เป็นสัตว์กินเนื้อนะ แล้วทำไมไม่กินเนื้อล่ะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่กินเนื้อ แต่ฉันไม่กินเนื้อดิบ ถ้าเป็นเนื้อต้ม ฉันยิ่งชอบ แล้วถ้าเนื้อสุกล่ะ ฉันช่วยคุณได้นะ สาวน้อยคนนี้อ่อนแอเกินไป เธอจะป่วยถ้าเธอไม่ได้กินเนื้อสัตว์ อืม ที่นี่ไม่มีหม้อทอด ดังนั้นการต้มและการทอดจึงเป็นไปไม่ได้ มีแค่บาร์บีคิวเท่านั้นที่ทำได้ ก่อนอื่นก็ต้องมีไฟ ไฟหรอ คุณเคยเห็นไฟไหม พลังทำลายล้างของไฟนั้นน่ากลัวเกินไปสำหรับพวกออก มันต้องใช้ไฟด้วยหรอ อืม แล้วฉันจะพาคุณไปหาไฟ ไม่สิ คุณสามารถสร้างไฟได้ด้วยไม้อันนี้ ใช้ไม้ติดไฟงั้นหรอ ห้านาทีผ่านไป สามสิบนาทีผ่านไป สี่สิบนาทีผ่านไป นี่ในทีวีมันเป็นเรื่องโกหกงั้นหรอ ยาย พอแล้ว ฉันจะพาคุณไปหาเชื้อไฟ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดูแลคุณเอง ไม่ว่าคุณต้องการอะไร ฉันก็จะหามาให้ คุณเป็นผู้หญิงของฉัน ฉันจะดูแลคุณไปตลอดชีวิต หา คุณเป็นผู้หญิงของฉัน ฉันไม่ใช่ผู้หญิงของใคร ฮะ ดวงตาที่อ่อนโยนแต่มั่นคง คุณไม่ต้องกลัวนะ ตราบใดที่คุณอยู่กับผม ผมจะปกป้องคุณเอง ถึงคุณจะอ่อนแอ ผมก็จะดูแลคุณอย่างดี เขาแข็งแกร่ง แต่อ่อนโยนมาก เมื่อพ่อกับแม่ของฉันเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ลุงลุงก็รับฉันไปเลี้ยง แม้ว่าฉันจะไม่ถูกทำร้าย แต่บ้านของฉันก็หายไปตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา <laughs> หลังจากนั้นฉันก็เติบโตมาคนเดียว ใช้ชีวิต ทำงาน ฉันเคยชินกับโลกที่ไม่มีคนคอยปกป้อง อ่ะ มือของคุณเย็นมาก ไม่สบายหรือเปล่า แบบนี้เป็นไงบ้าง นี่เป็นอ้อมกอดที่อบอุ่น อ้อมกอดแรก หลังจากที่พ่อกับแม่จากไป เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกถึงความอ่อนโยน และความมีค่าเช่นนี้ ฉันรู้สึกอบอุ่นและไม่กังวลอะไรอีกเลย ไม่เป็นไรจริงๆหรอ ฉันสบายดี อืม ความรู้สึกอบอุ่นแบบนี้ ฉันสัมผัสได้ในตัวของเขา ฉันจะพาคุณไปที่เผ่าหมาป่า เพื่อให้พวกเขาได้เห็นร่างกายคุณ เห็นร่างกายของฉันหรอ ฉันสบายดี แล้วทำไมก่อนหน้านี้คุณถึงหมดสติไป หืม ฉันพูดไม่ได้ว่าฉันกลัวจนเป็นลม ไม่ต้องห่วง ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร ฉันจะไม่ทิ้งคุณ <laughs> ถูกต้องสำหรับภารกิจ อืม ฉันต้องการหนังสัตว์สองตัวด้วย ได้ไหม แน่นอน งั้นคุณรอฉันที่นี่ไปก่อน หนึ่งชั่วโมงต่อมา ห้าตัวพอไหม ถ้ายังไม่พอ ฉันจะไปเอามาเพิ่มให้อีกนะ แค่นี้ก็พอแล้ว มามามา ฉันจะช่วยคุณทำความสะอาดหนังเพื่อขจัดคราบเลือด แขนของคุณ เป็นแผลนี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็หายเอง ไหนไหน ขอดูหน่อย ขอบคุณนะ คุณเป็นผู้หญิงของฉัน และฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ คุณไม่ต้องพูดขอบคุณฉันเลย เขาชอบกอดและถูเหมือนแมวตัวใหญ่ ฉันจะเช็ดคราบเลือดก่อนเพื่อกำจัดกลิ่น ไม่เช่นนั้นนักล่าจะดมกลิ่นเจอ ระบบเปิด ระบบหมายเลข สี่สามแปด ยืนยันว่าทำงานเสร็จสิ้นแล้ว กรุณาให้ความสำคัญกับ host เพื่อตรวจสอบการแจกจ่ายภารกิจต่อไป เสียงนี่มัน อยู่ในหัวของฉันงั้นหรอ เอ๊ะ ห่อผ้าหรอ โปรดติดตามตอนต่อไป